สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาพบกันช่วงค่ำคืนของวันที่ 12 กุมภาพันธ์อีกเช่นเคยนะครับกับช่อง aconztv และวันนี้จะไม่พูดเลยก็ไม่ได้นะครับกับการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับในการพรีออเดอร์เครื่อง PlayStation 5 New Model โฉมใหม่นั่นเองนะครับที่หลายๆคนเนี่ยเก็งๆกันไว้ก็ไม่ค่อยจะคาดเคลื่อนกันสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าทางช่อง aconztv เนี่ยก็ประเมินกันเอาไว้ตั้งแต่ ต้นเดือนกันแล้วนะครับว่าตัว PS5 ตัวรุ่น New Model เนี่ยก็คงจะวางจำหน่ายกันในประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็เป็นไปแบบนั้นจริงๆด้วยนะครับกับตัวเครื่อง PlayStation 5 New Model นี้ที่หลายๆคนเนี่ยก็คงจะทราบตัวราคากันมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่โน่นเลยนะครับเดือนพฤศจิกายนธันวาคมปีที่แล้วนะครับก็จะมีราคาเข้ามาทดแทนตัวราคาเดิมนะครับกับตัว PlayStation 5 ตัวรุ่นอ้วนตัวรุ่นใหญ่ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่นใส่ดิสนะครับหรือจะเป็นตัวดิจิตอลนะครับที่ถ้าเป็นตัวรุ่นใส่ดิสเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ 18,690 บาทนะครับส่วนตัวรุ่นดิจิตอลก็จะอยู่ที่ 15,690 บาทนะครับก็จะถูกลงมา 7 8 3,000 นะครับถูกลงมาประมาณ 3,000 บาทก็ถือว่า เป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะครับเพราะว่าไม่ได้มีการปรับราคาเพิ่มขึ้นกว่าเดิมแต่อย่างใดแต่ว่าในเรื่องของตัวอุปกรณ์ accessory นั่นเองนะครับที่เรียกว่าขาตั้งนั่นแหละนะครับที่อาจจะโดนตัดหั่นออกไปนะครับก็จะเหลือแค่ขาตั้งพลาสติกเล็กๆนะครับสำหรับวางแนวนอนแต่ถ้าจะวางแนวตั้งแบบนี้โดยที่ไม่มีขาตั้งเนี่ยก็วางได้เหมือนกันนะแต่เรื่องของความแข็งแรงเนี่ยมันอาจจะสู้ไม่ได้แต่ว่าตัวเนี้ยตัวรุ่น อ้วนผมเนี่ยตัวขาตั้งของมันเนี่ยหายไปแล้วตัว original นะครับที่แถมมาเนี่ยผมก็วางแนวตั้งในลักษณะแบบนี้บ่อยอยู่เหมือนกันนะครับบ่อยอยู่เหมือนกันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่เพียงแค่อย่าโดนกระแทกหรือว่าอย่าโดนใครชนหรือว่าทำให้มันล้มแล้วกันนะครับแต่ว่าผมมองว่าต่อให้มีขาตั้งอ่ะถ้าโดนกระแทกโดนอะไรแรงๆหน่อยเนี่ยก็ล้มได้เหมือนกันนะครับดังนั้นก็อาจจะไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่ วางแนวตั้งนะครับแต่ว่าถ้ามีตัวขาตั้งที่แยกขายประมาณ 1,000 บาทเนี่ยเรียกว่าโอ้โหสวยงามแน่นอนนะครับคุณจะได้รับความสวยงามของตัวเครื่อง PlayStation 5 เนี่ยตัว New Model หรือว่าจะเรียกกันว่าตัว Slim ก่อนก็ได้นะครับมันจะมีความสวยงามออกมาแบบอย่างชัดเจนนะครับอย่างชัดเจนเลยนะครับเรียกว่ามันจะเพิ่ม มูลค่าทางด้านเรื่องของตัวภาพลักษณ์นะครับหรือการดีไซน์เนี่ยบวกเข้าไปอีกหลายเท่าเลยนะครับผมเห็นแล้วก็โอ้โหแบบนี้สวยจริงๆนะครับกับขาตั้งที่ขายแยกออกมานะครับแต่ว่าก็อย่างว่าแหละนะครับมันควรที่จะอยู่ในเซ็ตของตัวเครื่อง PlayStation 5 เหมือนกับตัวรุ่นอ้วนเลยนะครับก็ ทาง Sony ก็มีอุปกรณ์ Accessory ที่ขายแยกด้วยนะครับกับตัวช่อง Disk Drive นะครับที่ตอนนี้ตัว New Model เนี่ยก็จะสามารถถอดออกได้แล้วนั่นเองนะครับถ้าหากใครซื้อตัวดิจิตอลก่อนหน้านั้นเนี่ยเกิดอยู่ๆเปลี่ยนใจ ไปยืมแผ่นเกมของเพื่อนมาเล่นนะครับแล้วเป็นแบบชนิดแผ่นใช่ไหมครับตัวเราเป็นแบบดิจิตอลเนี่ยก็อาจจะ ไปใช้ตัว Disk Drive ที่ซื้อขายแยกออกมาต่างหากเนี่ยได้เช่นกันเหมือนกันนะครับเหมือนกันก็เรียกว่าเครื่อง PlayStation 5 ตัว New Model เนี่ยก็จะเริ่มมีลักษณะคล้ายๆกับ PC ขึ้นทุกๆวันนะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นตัว SSD ที่สามารถถอดเข้าเสียบออกอัปเกรดเองได้นะครับก็จะเหมือนกับทางฝั่ง PC เพราะตัวสล็อตเจ้าตัว M.2 ตัวนี้นะครับก็มีลักษณะที่เหมือนกับทางฝั่ง PC อยู่แล้วนะครับเป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับแล้วก็พอมาคราวนี้เป็นแบบตัว Disk Drive นะครับที่ถอดเข้าถอดออกได้เขาอีกนะครับมันก็เหมือนกับว่าเฮ้ย PlayStation 5 ต่อไปเนี่ยมันจะสามารถแยกร่างนะครับเหมือนกับฮาร์ดแวร์อย่าง PC คอมพิวเตอร์ประกอบเลยหรือเปล่านะครับดีไม่ดีตัว PlayStation 6 เนี่ยอาจจะวางจำหน่ายตัวฮาร์ดแวร์ที่เป็น ชนิด ตัวสเปคหลากหลายเลยนะดีไม่ดีอาจจะเป็นแรมนะครับแรมเนี่ยเพื่อนๆก็เลือกได้เลยว่าจะเอา 16 32 64 นะครับกับตัวประสิทธิภาพของตัวเกมเนี่ยที่จะรีดได้มากขึ้นตามศักยภาพงบประมาณของเพื่อนๆมันก็มีสิทธิ์ได้เหมือนกันนะครับเพราะ PlayStation เนี่ยก็ ทดสอบให้เห็นแล้วนะครับว่าตัวเครื่อง PlayStation 5 เนี่ยการอัปเกรดต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ยากมากจนเกินไปนะครับยากมากจนเกินไปก็อาจจะเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับเกมเมอร์รุ่นใหม่ๆหรือว่าจะเป็นเกมเมอร์รุ่นเก่าก็ได้นะครับให้มีความคุ้นชินเกี่ยวกับการอัปเกรดตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลเนี่ยทีละนิดทีละนิดนะครับแล้วก็มาในเรื่องของตัวนี้อีก นะครับเนี่ยเห็นไหม ตัวก้านอนาล็อกของตัวจอย DualSense ก็ถอดเข้าถอดออกเปลี่ยนได้เหมือนกันอีกนะครับอันนี้ก็ มันก็เป็นอะไรที่น่าคิดเหมือนกันนะครับกับทาง PlayStation กับในตัวรุ่นโมเดลต่อไปในอนาคตนะครับดีไม่ดีเนี่ยอาจจะกลายเป็นคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลดีๆสักเครื่องหนึ่งเลยก็ได้นะครับที่มันสามารถ custom ได้ ค่อนข้างที่จะมีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับมากขึ้นนะครับแล้วก็เรามาดูในเรื่องของตัว สถานการณ์ในบ้านเรากันหน่อยนะครับกับใจกลางกรุงเทพมหานครซึ่งเรียกว่าผมเองนะครับลงพื้นที่เลยนะเมื่อตอนช่วงเย็นนะครับหลังเลิกงานเนี่ยโอ้โหเรียกว่าไปหาข้อมูลมาฝากเพื่อนๆกันหน่อยนะครับกับค่ำคืนนี้นะครับว่ากระแสต่างๆในบ้านเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างกับการที่วางจำหน่ายอ๋อไม่ใช่ดิเป็นการเปิดพรีออเดอร์วันแรกนะครับก็โซนสยามเหมือนเดิมนะครับผมแวะไปเนี่ยวันนี้ไป2ที่ก็คือไปเมกาพลาซ่านะครับเอาตัว Joy-Con ของเพื่อนๆเนี่ยที่มีปัญหาเนี่ย ไปให้ทางช่างดูเพราะว่าผมประเมินแล้วดูท่าทางเคสเนี่ยค่อนข้างหนักเลยนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ถอดใจนะเพื่อนๆเดี๋ยวอาจจะ หาช่องทางอื่นๆกันดูนะครับแต่พอไปที่โซนสยาม นะครับก็ บึ่งไปตามตัวแทนจำหน่ายเลยนะที่เคยมีตัวเครื่อง PlayStation 5 ตัวรุ่นปกตินะครับก็คือตัวรุ่นอ้วนตัวเนี้ย วางจำหน่ายอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช็อปของ AIS นะครับที่เคยวางตั้งงานไว้นะครับหายวับไปกับตานะครับก็อาจจะว่าเอ๊ะ บังเอิญหรือเปล่าAIS อย่างเดียวก็คงจะเป็นเรื่องของการบังเอิญใช่ไหมครับ พอมาไปช็อปของ Power Mall นะครับอ้าวโบรเลยนะครับโบรเลยนะครับพอไปของ Dot Light ก็โบรเลยนะครับไม่มีตัวเครื่อง PlayStation 5 ตัวรุ่น แบบนี้อยู่แล้วนะกับตัวแทนจำหน่ายที่เป็นทางการของทาง Sony นะแล้วก็แวบไปที่ Sony Store ที่สาขาสยามพารากอนเหมือนกันอีกก็ไปเจอปุ๊บก็ไม่มีตัวเครื่อง PlayStation 5 ตัวโมเดลเดิมเนี่ยวางให้เห็นแล้วนะครับก็หายวับไปกับตาเลยนะครับไม่รู้ว่าเริ่มตั้งแต่เสาร์อาทิตย์แล้วหรือเปล่านะครับแต่ว่าเมื่อไปสักประมาณสักสัปดาห์ก่อนเนี่ยผมไปเนี่ยก็ยังเห็นวางกันอยู่ค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ไปที่ Power Buy อีกนะครับ Power Buy นี้ยิ่งจัดเต็มเลยนะครับมีป้ายประกาศเลยนะครับที่ Central World นะครับกับการ Pre-order ตัวเครื่อง PlayStation 5 New Model วางตั้งงานก่อนที่จะเดินเข้าตัว บูธของ Power Buy ของโซน Power Buy เลยนะครับแล้วก็พอไปถึงเนี่ยวับหายเกลี้ยงนะครับไม่มีตัว PlayStation 5 โมเดลเดิมเนี่ยวางอยู่เลยนะครับแล้วมันจะหายไปไหนล่ะเพื่อนๆอันนี้แหละก็ยังคงเกิดคำถามไว้ซึ่งตัวสมมติฐานตัวเนี้ยผมเองก็เคยคิดไว้แล้วเหมือนกันใช่ไหมครับก็จะเหมือนกับทางประเทศญี่ปุ่นอะไรแบบนี้นะครับเมื่อมีตัว New Model มาเนี่ยตัว PlayStation 5 ตัวรุ่นเดิมเนี่ยเหมือนกับว่าจะวับหายออกไปเลยนะ หายออกไปเลยเราก็ไม่รู้ว่าไอตัวรุ่นเก่าๆที่มันยังค้างๆอยู่เนี่ยจะมาจัดแคมเปญหรือว่าโปรโมชั่นอะไรอีกหรือเปล่านะครับเพราะเพื่อนๆต้องอย่าลืมว่าราคาตอนนี้มันเป็นราคาที่เท่ากันแล้วไง ใช่ไหมครับเพราะตัวรุ่นเดิมรุ่นอ้วนเนี่ยทาง Sony เองเนี่ยยังไม่ได้มีการประกาศลดราคาแบบอย่างเป็นทางการนะที่เพื่อนๆซื้อกันเนี่ยในช่วงแคมเปญของ Lazada หรือว่า Shopee หรือว่าจะเป็นทาง Sony จัดแคมเปญกันขึ้นมาเองเนี่ยมันเป็นแคมเปญที่ จัดขึ้นมาเฉพาะกิจประจำเดือนนั้นๆนะครับไม่ได้เป็นราคาที่ Official ที่มีการหั่นราคาแบบอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งตรงนี้แหละเราก็พอที่จะประเมินได้อีกนะครับว่าไอ้ที่ตัวเครื่อง PlayStation 5 ตัวโมเดลเดิมเนี่ยที่มันหายไปเนี่ยก็อาจจะต้องหลีกทางนะครับกับตัว New Model ใหม่ก่อนนะครับให้ตัว New Model ใหม่เนี่ยได้เฉิดฉายขึ้นมาให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นความสวยงามของมันกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวนะครับไม่แน่นะครับตัวรุ่น ปกติเหล่านี้ อาจจะเข้ามาจัดอยู่ในตัวแคมเปญต่างๆนะครับหรือว่าอาจจะมีการหั่นราคาแบบอย่างเป็นทางการสักทีนะครับว่าราคาเนี่ยจะต้องมีราคาที่ต่ำกว่าตัว PlayStation 5 New Model นะครับ New Model จะกี่พันเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องมาติดตามกันดูนะครับถ้าเกิดว่าจะมีวางจำหน่ายเนี่ยเพราะว่าถ้าผมมองว่าเกิดชนกันเลยนะครับวางจำหน่ายชนกันนะครับทั้งรุ่นเดิมแล้วก็รุ่น New Model ในราคา 18,690 กับตัวรุ่นใส่ดิสนะเพื่อนๆชนกันเนี่ยผมก็เชื่อว่า10 คนเนี่ย คง 9 คนเนี่ยคงไปเอา New Model แน่เลย นะครับ New Model แน่นอนเพราะว่าทั้งตัวสเปคการประหยัดพลังงานทุกอย่างเนี่ย มันมีการปรับปรุงค่อนข้างที่จะ ดีมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับถึงตัวสเปคฮาร์ดแวร์เรื่องของการประมวลผลเนี่ย ไม่ได้มีความแตกต่างที่แบบชัดเจนนะครับจะมีในเรื่องของตัว SSD นะครับตัวบันทึกข้อมูลเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมาเป็น1 TB แบบเต็มๆแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าส่วนอื่นเนี่ยความแรงนะครับหรือว่าพลังดิบของตัวCPU APU เนี่ยยังคงเป็นตัวชุดเดิมนะครับชุดเดิมนะครับแล้วก็เรื่องของตัวดีไซน์เนี่ยอาจจะเป็นตัวที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายเพราะว่ามันมีขนาดเล็กเบาลงอย่างชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับซึ่งถ้าเราลองมาย้อนดู ความร้อนแรงในช่วงเช้านะ เพื่อนๆตอนที่เขาเริ่มประกาศเนี่ยผมก็ capture ไว้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นของทางร้าน .live เนี่ยผมก็เข้าไป capture ดูว่าสต็อกเนี่ยลองเช็คคร่าวๆว่าเขาจะมีกันสักเท่าไหร่นะครับก็ลองใส่ออเดอร์ไปแต่ว่าเนี้ยมันก็เป็นแค่การประเมินเพราะว่าการสต็อกเนี่ยบางทีเขาใส่เข้าไปตามจำนวนที่ไม่ได้ตูมเดียวไงใช่ไหมครับอย่างเช่นของ .live เนี่ยมีให้ซื้อกันแบบสบายๆเลยนะช่วงเช้านะครับประมาณเที่ยงเนี่ยผมนั่งเช็คอยู่เนี่ยโอ้โหสามารถกดซื้อกันได้แบบสบายใจเฉิบเลยนะครับแต่ว่าเนี่ยตอนที่ผมบันทึกคลิปอยู่เนี่ยตอนประมาณ2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งนะครับ2 ทุ่มครึ่งกลับมาลอง refresh เช็คของ .live ดูอีกสักรอบนะครับปรากฏว่าอ้าวตัวรุ่นใส่ดิสเนี่ยหายไปแล้วนะจะเหลือแต่ตัวรุ่น2จอยนะครับแล้วก็ตัวรุ่นดิจิตอลก็แสดงว่าโอ้โหกระแสก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเพื่อนๆแต่ว่าการหาซื้อเนี่ยก็ยังไม่ได้ยากลำบากนะครับเพราะว่าทาง store ของ Sony เองเนี่ยก็ยังสามารถที่จะกดเข้าไปสั่งซื้อได้ทั้ง2โมเดลนะครับ2โมเดลส่วนตัวฮาร์ดแวร์ที่คาดว่า จะมีการขาดตลาดเพิ่มขึ้นนั่นก็น่าจะเป็นในเรื่องของตัวขาตั้ง นะครับขาตั้งของเจ้าตัว PlayStation 5 นั่นเองนะครับที่มันค่อนข้างที่จะมีความสวยงามนะครับสวยงามแล้วนะครับแล้วก็น่าจะกลายเป็นอุปกรณ์เสริมอีกตัวหนึ่งอีกหรือเปล่านะครับที่จะ ขาดตลาดในช่วงแรกๆเหมือนกับตัวแท่นชาร์จจอย DualSense นะครับในช่วงแรกๆนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันถ้าเพื่อนๆคนไหน อยากจะติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับตัวเครื่อง PlayStation 5 New Model ใหม่เนี่ยว่าในกทมเองเนี่ยจะมีความร้อนแรงขนาดไหนเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามช่อง aconztv กันไว้นะครับผมเองก็จะพยายามเข้าไปเกาะติดต่างๆเหล่านี้มาฝากเพื่อนๆกันนะครับกับตัวเครื่อง PlayStation 5 ตัว New Model เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวไม่แน่วันพรุ่งนี้หรือว่ามะรืนเนี่ยก็อาจจะไปสอบถามทางร้าน ที่ไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายของทาง PlayStation ประมาณนั้นนะกับร้านรวงต่างๆนะครับว่าเขามีการปรับในเรื่องของการจำหน่ายตัวเครื่อง PlayStation 5 ยังไงกันบ้างนะครับก็จะได้ เอาตัวมุมมองของร้านค้าต่างๆในกรุงเทพเนี่ยมาฝากเพื่อนๆกันนะครับจะได้อัปเดต รู้กันนะครับกับในประเทศไทยกับตัว PlayStation 5 รุ่น New Model นะครับส่วนเพื่อนๆนะครับมองว่าตัว PlayStation 5 ตัวเดิมของเพื่อนๆเนี่ยมันยังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่าถ้ามันยังใช้งานได้ดีอยู่ แล้วทำไม ถึงคิดอยากจะเปลี่ยนใจไปเอาตัว Slim ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้นะครับส่วนในวันนี้ทางผมเองก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับกับค่ำคืนนี้คาดว่าคืนนี้ก็คงจะไม่ได้ไลฟ์นะเพื่อนๆเพราะว่าวันนี้เราไปช่วงเช้ากันแล้ว3ชั่วโมงกันเลยนะครับก็จุใจกันไปนะครับเดี๋ยวก็อาจจะ จัดตารางเวลากันใหม่นิดนึงนะครับเพราะตอนนี้ค่อนข้างสเปะสปะกันนิดนึงนะครับแล้วก็ดูของข้างหลังดิเพื่อนๆผมเองยังไม่ได้จัดอะไรให้มันเข้าที่เข้าทางเลยนะตอนนี้แบบ ตัวไทม์ไลน์ต่างๆเนี่ยมันเข้ามาเยอะมากจริงๆประกอบกับในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยโอ้โหเกมมันออกทีกันมากเลยนะครับจนตัวผมเองเนี่ยลืมสมัครโปรโมชั่นลดราคาของตัว PlayStation Plus ตัวแพ็กเกจExtra กับ Deluxe ไปเลยนะครับเรียกว่าโอ้โหน่าเสียดายมากๆนะครับก็ยังไงขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการเล่นเกมในค่ำคืนนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ